ใครเป็นเหมือนกันบ้างทำงานประจำอยากมีรายได้เพิ่มอีกช่องทาง แต่ไม่มีเงินลงทุน ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ ไม่อยากสต็อกสินค้าไม่อยากส่งของเอง และที่สำคัญก็คือไม่มีทีม support นะคะ วันนี้จะบอกทุกคนว่าโอกาสดีมากๆมาถึงแล้วสำหรับเรานะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะทุกคนที่กำลังทำงานประจำอยู่ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เจอโอกาสดีมากๆที่ชื่อว่า Lion Mall ภายใต้ทีมที่ชื่อว่า พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์นะคะ ตัดสินใจนะคะร่วมทำธุรกิจกับ พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์นะคะ เพียงวันนี้แค่กาแฟแค่หนึ่งกล่องอ่ะทุกคนนะคะ ใครคอกาแฟชอบกินกาแฟบ้าง วันนี้กาแฟหนึ่งกล่องนะคะ เป็นกาแฟดูแลดวงตานะ มากกว่าดูแลสุขภาพคือดูแลดวงตาได้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคนเชื่อไหม วันนี้นะคะ สี่สิบ กว่าวันเองนะคะ สามารถทำกำไรนะคะ จากกาแฟหนึ่งกล่องนี้นะคะ แสนกว่าบาทนะคะ วันนี้คือโอกาสดีมากๆ ถ้าใครที่ไม่มีเงินลงทุนเยอะๆในการทำธุรกิจไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะคะ วันนี้ขอแค่เอาตัวกับหัวใจมานั่งเรียนใน พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์นะคะ ซึ่งมีทีม support สอนให้เราทำงานเป็นนะ ทุกคนว่าดีไหม ถ้าทุกคนเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำและอยากมีรายได้เพิ่มมาร่วมกับเราค่ะ พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บุกตลาด AEC กันค่ะ